รายการ Teens Update ช่วงนี้พาคุณผู้ฟังมาอัปเดตถึงเรื่องราวของการรับสมัครเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภากันหน่อยค่ะคุณผู้ฟังตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้มีการประกาศกำหนดวันรับสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเขากำหนดไว้ตั้งแต่วันที่ 20-24 พฤษภาคมที่ผ่านมาและผู้อำนวยการการเลือกตั้งระดับอำเภอเนี่ยได้ดำเนินการรับสมัครเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ฟังทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาจึงได้มีการประกาศสรุปจำนวนของผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเขาจะแบ่งออกเป็นกลุ่มค่ะคุณผู้ฟังทั้งหมดเนี่ยมี 20 กลุ่มซึ่งก็จะแบ่งตามกลุ่มอาชีพนะคะคุณผู้ฟังในส่วนของกลุ่มที่1ค่ะกลุ่มการบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงซึ่งก็จะได้แก่ผู้ที่เคยเป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐและอื่นๆในทำนองเดียวกันเนี่ยมีผู้สมัครทั้งสิ้น 2,478 คนค่ะในกลุ่มที่2กลุ่มของกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมได้แก่ผู้เป็นหรือเคยเป็นผู้พิพากษาตุลาการอัยการตำรวจผู้ประกอบวิชาชีพด้านกฎหมายและอื่นๆในทำนองเดียวกันจำนวน 1,869 คนค่ะในกลุ่มที่3ค่ะเป็นกลุ่มของการศึกษาได้แก่ผู้ที่เป็นหรือเคยเป็นครูเป็นอาจารย์นักวิจัยผู้บริหารสถานศึกษาบุคลากรทางการศึกษาหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันจำนวน 4,477 คนค่ะในกลุ่มที่4ค่ะกลุ่มของสาธารณสุขกันบ้างซึ่งได้แก่ผู้เป็นหรือเคยเป็นแพทย์ทุกประเภทเป็นเทคนิคการแพทย์สาธารณสุขพยาบาลเภสัชกรหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันเนี่ยจำนวน 1,628 คนค่ะในกลุ่มที่5กลุ่มอาชีพทำนาค่ะปลูกพืชล้มลุกหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันมีผู้สมัครทั้งสิ้น 3,422 คนค่ะส่วนในกลุ่มที่6ค่ะคือกลุ่มอาชีพทำสวนทำเรื่องของป่าไม้ปศุสัตว์ประมงและอื่นๆในทำนองเดียวกันนี้ก็จะมีผู้สมัครทั้งสิ้น 3,628 คนค่ะมาในกลุ่มที่7ค่ะกลุ่มของพนักงานหรือลูกจ้างของบุคคลซึ่งไม่ใช่ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐรวมไปถึงผู้ใช้แรงงานหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันมีผู้สมัครจำนวน 2,440 คนค่ะกลุ่มที่8ค่ะกลุ่มของผู้ประกอบอาชีพด้านสิ่งแวดล้อมผังเมืองอสังหาริมทรัพย์และสาธารณูปโภครวมไปถึงทรัพยากรธรรมชาติพลังงานและอื่นๆในทำนองเดียวกันมีผู้สมัครทั้งสิ้น 1,180 คนค่ะส่วนในกลุ่มที่9ค่ะกลุ่มผู้ประกอบกิจการขนาดกลางและขนาดย่อมตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันจำนวนผู้สมัครทั้งสิ้น 1,844 คนค่ะ กลุ่มที่ 10 คือกลุ่มของผู้ประกอบกิจการอื่นนอกจากกิจการข้อที่ 9 ค่ะคุณผู้ฟังก็มีผู้สมัครทั้งสิ้น 1,200 คนค่ะมาถึงกลุ่มที่ 11 ค่ะกลุ่มของผู้ประกอบธุรกิจหรืออาชีพด้านการท่องเที่ยวซึ่งได้แก่ธุรกิจของท่องเที่ยวมัคคุเทศก์นะคะผู้ประกอบกิจการหรือพนักงานโรงแรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันมีจำนวนผู้สมัคร 1,177 คนค่ะ กลุ่มที่ 12 กลุ่มผู้ประกอบอุตสาหกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน 609 คน กลุ่มที่ 13 กลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการสื่อสารและพัฒนานวัตกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน 1,039 คนค่ะกลุ่มที่ 14 เป็นกลุ่มสตรีค่ะผู้ฟังกลุ่มนี้มีจำนวนผู้สมัคร 4,589 คนกลุ่มที่ 15 กลุ่มของผู้สูงอายุคนพิการหรือทุพพลภาพกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มอัตลักษณ์อื่นๆหรืออาชีพอื่นๆในทำนองเดียวกันมีผู้สมัครทั้งสิ้น 5,211 คนค่ะมาถึงกลุ่มที่ 16 ค่ะกลุ่มศิลปะวัฒนธรรมดนตรีการแสดงและบันเทิงรวมไปถึงกลุ่มของนักกีฬาและอื่นๆในทำนองเดียวกันมีผู้สมัครทั้งสิ้น 1,819 คนกลุ่มที่ 17 ค่ะคุณผู้ฟังเป็นกลุ่มประชาสังคมกลุ่มขององค์กรสาธารณประโยชน์มีผู้สมัครทั้งสิ้น 2,168 คนค่ะกลุ่มที่ 18 ค่ะกลุ่มของสื่อสารมวลชนผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมค่ะคุณผู้ฟังกลุ่มนี้มีผู้สมัคร 867 คนค่ะกลุ่มที่ 19 กลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพอาชีพอิสระค่ะมีผู้สมัครทั้งสิ้น 3,816 คนและกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 20 เป็นกลุ่มอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวมาในนี้ค่ะผู้ฟังมีผู้สมัครทั้งสิ้น 2,656 คนรวมผู้สมัครรับเลือกสวในปีนี้ทั้งสิ้น 48,117 คนค่ะคุณผู้ฟังทั้งนี้ค่ะทางผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอก็จะมีการตรวจสอบเอกสารและหลักฐานการสมัครพร้อมคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้และจะประกาศรายชื่อนะคะเป็นบัญชีรายชื่อผู้สมัครที่ผ่านการตรวจสอบทุกกลุ่มอาชีพในเขตอำเภอโดยจะแยกเป็นรายกลุ่มค่ะโดยจะมีหมายเลขประจำตัวผู้สมัครซึ่งจะเรียงลำดับตามตัวอักษรของชื่อของผู้สมัครแต่ละกลุ่มซึ่งรายละเอียดก็จะมีชื่อนามสกุลของผู้สมัครรวมถึงอายุอาชีพและวุฒิการศึกษาสูงสุดก็จะประกาศให้พี่น้องประชาชนได้ทราบทั่วกันนะคุณผู้ฟังณสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดรวมถึงที่ศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอสถานที่เลือกและก็จัดทำข้อมูลเผยแพร่ทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยนะคะเมื่อผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอได้ประกาศบัญชีรายชื่อที่บอกไปแล้วเนี่ยคุณผู้ฟัง ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะเผยแพร่บัญชีรายชื่อผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาที่ผ่านการตรวจสอบแล้วผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะแล้วก็ประกาศผ่านช่องทางของแอปพลิเคชัน Smart Vote ด้วย โดยคุณผู้ฟังสามารถดูรายชื่อของผู้สมัครรับเลือกเป็นสวและข้อมูลแนะนำตัวผู้สมัครเนี่ยได้ทางช่องทางที่บอกไปนะคะนั่นก็คือเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและแอปพลิเคชัน Smart Vote ค่ะคุณผู้ฟังทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิ์โปร่งใสนะคะใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน1444